สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 712 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย พวกเราจะต้องถ่วงเวลาเขาเอาไว้อีกไม่นานกำลังเสริมจากนิกายจีเชิงเผ่าหงเหยียนเผ่าเวินกูเผ่าอู้เอ๋อและเกาะโบราณจักรพรรดิจะต้องมาถึงที่นี่โดยเร็วแน่หมิงหวังโจมตีเลย โลกแห่งพฤกษา ต้นไม้ปีศาจนี่ไม่เป็นอะไรเลยมันคืออะไรกันแน่ ดวงตาอมตะแห่งเทพเจ้าสงครามเปิดใช้งาน เห็นแล้วจุดที่มันอ่อนแอที่สุดอยู่ตรงนั้น ทำลายมันซะ ฮ่า <laughs> ชินนานเปล่าประโยชน์นะแม้ว่าเจ้าจะมีอาวุธที่ยอดเยี่ยมเช่นนั้นแต่เจ้าก็ไม่สามารถทำลายมันได้หรอกผนึก บัดซบเอ้ยต้องมีอะไรผิดปกติแน่ ชินนานจงตายไปซะเถอะ
จงตายซะเถอะ
แค่ต้นไม้เพียงแค่ต้นเดียวคิดว่าจะสังหารข้าได้อย่างนั้นเหรอ คัมภีร์นภาไถ่หวง วิถีกระบี่สงครามทำลายล้าง นี่เจ้าสามารถทำลายพฤกษาอมตะได้อย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถทำลายดอกพฤกษาอมตะสีทองนั่นได้แต่ต้นไม้โบราณก็ยังมีความลึกลับชัดเจนมากไม่ว่าจะโดนการโจมตีทำลายล้างของพลังที่รุนแรงหรือด้วยการควบคุมมันจะไม่ได้รับความเสียหายใดแม้แต่น้อย กระบี่ของข้ามีชื่อว่ากระบี่ทลายสวรรค์มันสามารถตัดได้ทุกสิ่งที่ข้าต้องการนั่นแหละแต่ตอนนี้ข้ามีความคิดที่ดีกว่าแล้วละความลับระหว่างสวรรค์และพิภพห้าองค์ประกอบเกิดขึ้นใหม่และยับยั้งซึ่งกันและกันเสมอจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือต้นไม้มักกลัวไฟเสมอยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นมาทดลองกับเปลวเพลิงอมตะหลอมละลายเตากันเถอะ ชินหนานเจ้ามันจะทะนงตนเกินไปแล้วต้นไม้อาจจะกลัวไฟก็จริงแต่มันกลัวเฉพาะไฟที่พิเศษและหาได้ยากยิ่งเท่านั้นแหละก็แค่เปลวเพลิงกระจอกกระจอกของคนกระจอกกระจอกจะทำอะไรมันได้ล่ะเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะได้ผลไม่ได้ผลถ้าหากเจ้าไม่ลองดูกันล่ะ นี่มันคือเปลวเพลิงอะไรกันแน่แม้แต่เปลวเพลิงที่7ในบรรดา1 ใน 10เปลวเพลิงหลักของตระกูลหงเหยียนก็ยังไม่สามารถทำอะไรต้นไม้นี้ได้เลยนะต้นไม้โบราณนี้กำลังถูกเผาไหม้ไปแล้ว อย่าเพิ่งตื่นตกใจไปพวกเราต้องร่วมมือกันจัดการฉินหนาน ร่วมมืออย่างนั้นเหรอนี่พวกเจ้าลืมพวกเราไปแล้วหรือไง หากไม่ได้รับการป้องกันจากต้นไม้โบราณ ดูซิว่าพวกเจ้าจะรับการโจมตีของข้าได้อย่างไร หวังหมิงโจมตี แย่แล้วหลบไม่ทันแน่ พวกเราต้องรีบหนีโดยเร็ว คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ มันสายเกินไปแล้วละ นี่คือความแข็งแกร่งของอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ พี่สาวพวกเราควรจะหนีในตอนนี้เลยไหม ไม่ต้องรออีกสักหน่อยกำลังเสริมมาถึงแล้ว รีบจับเขาเร็วเข้า ฉินหนานวันนี้เจ้าไม่สามารถหนีรอดไปได้แน่ส่งมอบสมบัติทั้งหมดของเจ้าออกมาซะ พวกเราอาจจะไว้ชีวิตเจ้าก็ได้ จริงๆแล้วมีอมตะสวรรค์ขั้นสูงสุดเพียงแค่2คนเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นอมตะสวรรค์ขั้นที่2และขอบเขตอมตะพิภพเสียด้วยซ้ำ